ป๊า
โอ
ดนี่บ่
้
นี่บ่
ราดลงไปเลยค่ะทุกคนพี่น้องจ๋ากินใส่ข้าวโพดแบบนี้
โอ้สี ภาษาผู้เฒ่าสิว่าเย็นแขว <laughs> ลาดเลย
อือหือ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพอกันอีกแล้วค่ะก็หนุ่ยก็เบียร์ค่ะพี่น้องมือนี้สิพาพี่พาน้องมากินมะพร้าวกะทินะคะ รอบก่อนหนุ่ยยังไม่ได้กินนะคะ วันนี้ก็เลย
บ่เคย บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง
หนุ่ยก็เลยอยากเอา
เจิงหน้าข้อยเด้อ
ฟ้า <laughs> แงะแงะ
<coughs> มาแงะให้มา
ได้ไหมคะ ได้ไหมอ่ะ
ได้ไหม ได้อยู่บ่
โอ้ยเจ้าคือเจ้าคืออันขี้ลายแท้อ้วน
เอา
<laughs> อุ้ยทุกคนดูคนดู
โอ้โห ป๊า
โอ
ดนี่บ่
้
นี่บ่คือเอิ้น
แมนค่ะอุ้ยเห็นไหม
เห็นแต่เห็นแต่ในคลิปเขาเจ้ากิน
เนี่ย อืม
เป็นจั่งใด
เป็นวุ้นๆอย่างนี้เลยอ่ะ
ใส่ให้ชิมเบิ่งแหน่
แถวป๊าป๊านี่ทุกคนดูมันเป็นอย่างนี้เลยนะ
เอ้าเป็นวุ้นเด้นี่บ่เป็นเนื้อบ่
อืมมันจะเป็นวุ้นๆแบบเนี้ยมะพร้าวกะทิอุ้ยแบบ
อืม อันนี้แช่เย็นเด้อพี่น้องนี่
ข้นข้นเลยเนาะอือมากินน้ำกันจ้ะเอาไปจะกินอันนี้เด้อ
ไหนลองลองลองชิมแบบไม่ไม่ใส่อะไรลองดู
อ่ะ
เป็นยังไง
จะเอาอะไร
อืมคืออยู่ซื่อแต่ว่ามันออกมันมัน
พี่น้องมึง
ออกมันหวานจังหน่อยมันมันเนาะ
อืมเนี่ยจะเป็นแบบนี้
เรื่องใดบัดนี้
อืมก็กินใส่ก็กินใส่นม
เอาใส่น้ำแดง
จะใส่น้ำแดงหรือใส่นมก็ได้ค่ะ
ใส่น้ำแดงลองมือ
อืมราดลงไปเลย
เดี๋ยวมึง อี
อืม
โอ้ยพามากินหยังเนาะ
ราดลงไปเลยค่ะทุกคนอย่างนี้เลยนะ
โอ้สีมันงามอยู่เด้ เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ด้วย
กินแบบนี้
ใส่ได้ไหมใส่เลยบ่
ได้กินใส่น้ำแข็ง
คือเห็นไหนบ่เขาใส่น้ำแข็งหรือบ่เอามาใส่เลย
เอาใส่ดิแหละตักใส่ทีละหำ
อืมโอ้ว่าแม่นไอ้ว่าแม่นน้ำแข็งใสพ่อเบิ่งพี่น้อง
อืม อืมนี่ก็จะเป็นข้นๆแบบเนี้ย
<laughs> เออน้ำแข็งใสมาพี่น้องมา
อืมเป็นยังไง
แต่มันบ่หอมแบบแบบว่าบักพร้าวกินเว้ยเนาะ
บ่หอมเลยเหรอ
ก็เป็นวุ้นอยู่บักพร้าวมันมันสิหอมออกมันนะ
อืม
สำหรับป๋าอันนี้ส่วนตัวผมเด้อพี่น้องเด้อผมก็เว้าเรื่องที่ผมกินนี่ล่ะพี่น้อง
มักไผ่มักมันเนาะ
อืมถามว่าแซ่บบ่แซ่บอยู่ครับ
<laughs>
คลายร้อนพี่น้อง
อืม กินใส่ข้าวโพด <laughs> พี่น้องจ๊ะ กินใส่ข้าวโพดแบบนี้
ภาษาผู้เฒ่าสิว่าเย็นแขว <laughs> มึงลอง โอ้คือออกง่ายแท้พี่น้องมึง
ง่าย
อืมอืมพี่น้องแบบนี้เลย เป็นยังไง
ใส่นม
อืม อืม
ใส่น้ำแดงเออเขาบอกว่ากินใส่น้ำแดงอร่อยเบียร์ก็ว่าใส่น้ำแดงอร่อยสุดละ
อืม อืมมันมันต้องใส่น้ำแดง
อืม
มันต้องเติม เนี่ยบอกเอาไว้มันหมดยัง
อืม
อืมเนาะ
อืม
อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
คือถ้าใครชอบกินแบบเจลลี่เจลลี่อ่ะได้อยู่ อืมถามว่ามีรสชาติไหมไม่มีรสชาตินะคะทุกคน
<laughs> บ่มี
อืม อร่อยเพราะน้ำแดง
นี่ กินวันนี้
อือหือ เย็บ
นี่นี่
เออโซ่
ละ
ด้าน
ลาดเลยนี่พี่น้องนี่
อือหือ
ลาดเลย บ่ว่ากินอย่างไรผมกินจังซี่ล่ะผมขอ
อ๋อ
บ่ฮู้ว่ากินบ่ฮู้ว่ากินอะไรผมขอกินเสียพี่น้องเลย
อือหือ <laughs>
อืม สดพร้อม
อืม
อืมผมต้องบอกพี่น้องผมกินตัวนี้ ผมนึกว่ากินเผือก
อืม
เอ้า เขาคัน <coughs> คันพูดแล้วว่าว่าเป็นความผมนี่ แม่นดอกการันตีด้วยว่าเผือก
แม่
คือเผือกนวลเนาะ
ฟืบฟืบน้ำแดงน้ำแดงหมด
เพิ่นเผือกมาก
เดี๋ยวบอกไม่ต้องไม่ต้องเอามาเยอะหรอกคุณวะ
อืม
สรุปกินแต่น้ำแดง
อืม
<laughs> กินแต่น้ำแดงพี่น้อง
นะ ผมไม่เคยกินเนาะ
อืม อร่อย เย็นเย็น
ยำน้ำแข็งนี่นึกหอดไปหอดเล็กหน่อย
อืม
รุ่นน้ำแข็งขาย ย้อนยุคพี่น้องเลย อากาศร้อนนี่ช่วยอะไรได้พี่น้อง
อืม แบบดี แบบลง
อืม อืม มันต้องกินความเย็นเนาะ
แม่ค่ะ กินกับน้ำแข็งอร่อย ถ้ากินเปล่าๆเบียร์ก็ว่ามันไม่อร่อยหรอก
มันเกิดมันบ่
อืม
มันก็ต้องกินเผือก แต่ว่า พอใส่น้ำแข็งเข้าไปใส่น้ำแดงเข้าไปมันชูรสเลย
อืม
เป็น ขนมหวานกะทิ
ของหวานเนาะ
อืม
แต่เนื้อมันจะแบบนุ่มๆ
จะได้กับเผือกไป
<laughs> ยังได้ก็เผือก <coughs> เนื้อก็เผือกเว้ย
อืม อืม กินดูอะไร
อืม
กินเนื้อมันดู
กินแล้ว
ไป ไปตะกินแตะหุ่นมัน เนื้อดู
ก็กินแล้วเนื้อ
ยังไงก็เผือก อย่าถือผมเลยพี่น้องผมบอกความตามความผมกินนี่แหละ ผมเห็นเขาเจ้ากินนะผมนึกว่ามันจะหวานหอม หอมมากทั้งมะพร้าวเลยนะ
อืม
นึกว่าเป็นวุ้นแล้วก็ มีกลิ่นมะพร้าวมาหอมหอม
มันจืด
คือน้ำคือน้ำมะพร้าวเนี่ย มันจะหอม
มันจะหอม
มันจะหวาน
แต่อันนี้ไม่หอมหรอก
ได้ได้ได้กลิ่นความมันเนาะแต่มาหอม
อันนี้ไม่หอม
สิออกมันแบบแตกหอมคือยังบักพร้าวกับบ่แมน
อืม
มันมันออก
ใช่ข้าวโพด
มันออกมันหยุดมันหยุดตรงที่เผือกรสชาติเผือกเลย
อืม อืม
ผมผมก็ได้ว่าเผือก บอกอะไรเขาจะเสียหาย กิน
พี่น้องอื้อ
อืม
ใจ นุ่มป่น
ผมเป็นเห็นเป็นนิดหน่อยเป็น อะไรบ้างมั้ย
เป็นหยัง เจ้าก็กินแบบคือเล็กหน่อยคือข่อยนี่ล่ะ
ย้อนยุคนะ
แนวมันแสบ
อืม
อ่ะปล่อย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 น้อง
รู้ รู้มันนี่ลุงมา มากินมากินเนี่ย มา พี่ก่อนพี่ก่อน
อืม
วางก่อนวางก่อน
มา
วางก่อนเนาะกินขนมบางพ่อ อืม นี่เมื่อนอนอยู่พี่น้องสวัสดีครับก่อน
อืม
นี
กินไหมเนี่ยกินกินเนี่ย
่อันนี้เรื่อง ติดนี่ติดนี่ไง
น้ำแดง
ครับด้วยนะสวัสดีครับ ดังๆเลย อ่ะดังๆ
เออ นี่อันนี้ดำแดง
อืมอร่อย
เอ้า มันไม่อร่อยอันนี้นะ
อืม
เนี่ย
หวานเนี่ย อร่อยไหมลูก ชิมนี่ดูอ่ะซดน้ำซดน้ำ
เอา
ซดน้ำซดน้ำ
อันไหนอร่อย
อันไหนอร่อย
อันไหนอร่อยของป๊าป๊าหรือของแม่
อันนี้อันนี้อันไหนอร่อย
อันไหนอร่อยชี้
อืม
<laughs>
กินเลยหนูกินเลยหนูกินเลย อร่อย
อะไร
ใช้ช้อนยาวเหรอ นั่งเดียวๆอ่ะอ่ะกินเลยทีนี้
อ๋อ
อืมกินข้าวโพดป่ะ
อืมชอบกินข้าวโพด
อืม
อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ
บอกบอกท่านผู้ชมก่อน
อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวเยี่ยมไหม <laughs> แซ่บป่ะแซ่บอยู่ป่ะบ่บอกมันบอก
ไม่เอาให้
อืม
มะพร้าว
เดี๋ยวพอกินน้ำก่อนนะ
อืมจะกินเลย
อืม
เอาไปลูก
น้ำน้ำแข็งนี่ว่าน้ำเปล่าแซ่บพี่น้อง <laughs>
อืม
ว่าอยู่มากพี่น้อง
อืม
แต่อันนี้มันจะออกมันๆเนาะที่วันเอามาเนี่ยซื้อยูเซเว่นโอ้ยออกมัน
มาอยู่ทอด
ๆเดี๋ยวนะ
ไง
เอาน้ำแข็งหรือน้ำแข็งเอาน้ำแข็งใส่มาอ๋อหนูจะเอาน้ำแข็ง
อ๋อหนูจะตักตรงนั้นเหลือ
อ่ะหนูเอาน้ำแข็ง
พอแล้วลูกมันหมดละ <coughs> เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อยากกินอหย่างเย็นๆอากาศมันร้อนค่ะพี่น้องคะพอดีมีอยู่หน่วยหนึ่งหน่วยอยากค่ะก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นกินเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นบ่เคยกินเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยน้องว่าอยู่นำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาสามคนขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย